นเทคเซทูวิดีโอ together สสวัสดีค่ะค่ะยายสนีไไก่ไก่หิวข้าวอิวข้าวอร่อยไหมกินมากินข้าวด้วยกันกินข้าวมันกันอามอามป่อ่าม่ม งาจ๊บอบน้องยายาเกินเข้าวทอดว่ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ทอดอร่อยไหมลูกมามา่ปา,ปาอยาเด็กเด็กกดนลเด็ คุณฝาชีนางมานั่งกินข้าวด้วยป๊า้เนี่กเกยเหรออ้ํอจ้าันสิจ้เอาิังไุ่ปุปแตงกวาอันนี้แว่นาซุปนางกินข้าวมันไก่ทอดแล้วนางเห็นพ่อกินน้าซุปอยากจะกิน

Nogmaals? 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 Nee? Soest? Soep? Papa? Ja? Soep? Soep? Soep. Oké. Papa? Mhm. แล้วก็ดีสบดนะคลิปนี้ยกให้นางนางชอบพูดชวนชิมหน่อยค่ะยายา่าสวัสดีเนี่ยสบายดีไหมถามป้าป้าสิอะไรอื้ออ,อคืออะไรไม่กินแล้วหรอ Wirst du schon seit ja? Kein Hunger mehr? Ich Los, es macht was. Zweifel? nang Ähm, าย,ยายไม่กินหมามามัมหม่ำนะหมามนนะมามายังกินแล้วนะไหนหมามาชิมสอร่อยไหมอืมอร่อยจ้าเด็กคนเฟรกูดนะเด็กเด็กออยเด็กกูตัวอ่า before I stay t h a i l a n you stay in Thailand before? <laughs> before I live in Thailand and... Really? Yeah, and I work with this restaurant, make like this. Khao Man Gai? Yeah, Khao Man and Khao Man Gai Tod. And Khao Kha also mm. have like some pork. Khao Kha Moo and have really different sauce because everything is not same. a n d ข้าวหมูกรอบ it just mix หมูอะไรกรุบกรุบกาข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงปอ้าน h n just เน e s พ่าป้าอากรการกรุบฮัมฮัมฮัลลฮัฮัม Mama? Hmm. Ah. It's not good. Mm. And every day, four o'clock I have to wake up. Four o'clock? In the morning. Why? go work because they order a lot of chicken and I have to make chicken sa'ad and chicken moo. make cow big like uh open five cup and two o'clock afternoon course already because everything finished so really good and we, and we work really, we, work, we should make really quick. We have little bit plastic for soup and soup is always hot. And then when they order, we make Suppe? new, put soup on plastic Mama? and make like this. Mm. And the first time Mama? I will take away. Yeah, take home or eat. a ja, mandarine? Okay. Good night. จะ l ป็น e i n e ปอร์ซุปเปอร์ p ุปเป p e ์ซุ p เปอร์ม n นซุ p เ d i ร์ในเ n ินมุกำลังเล่าเรื่องอดีตให้สามีฟังว่าเคยเป็นลูกจ้างร้านข้าวมันไก่ทำมอธิบายให้เขาฟังว่าทำยังไงตื่นตั้งแต่ตีสี่เราจอานมันดารีนะยัยนั่นใช้หนมันดารน ไปแล้วเดี๋ยวไปบกกันลูกบายๆขอโทษสวางชนดังสวัาดีจ้าด้วยอ้าา <laughs>